โอเค กิจกรรมต่อไปนี้นะคะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้เด็กๆจะได้ฝึกการล้างแก้วนั่นเองซึ่งเวลาถ้าเด็กๆไปโรงเรียนนะเด็กๆจะได้ฝึกล้างแก้วเองด้วยนะพอพี่ดาล้างให้แล้วเด็กๆก็จะต้องฝึกล้างเองแก้วของตัวเองด้วยนะคะ วิธีล้างแก้วเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ เดี๋ยวครูอ้อขอ เปิดกล้องนี้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องเก็บเป็ดน้อยลงมา กล้องนี้ของครูอ้อนะคะ ชัดไหมคะครูแอน โอเคนะ เวลาล้างแก้วเราต้องมีสิ่งนี้ค่ะเด็กๆค่ะเรียกว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวครูอ้อขอแชร์แป๊บนึงลืมแชร์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ปักหมุดก่อนเนาะโอเค สิ่งนี้ที่เด็กๆเห็นก็คือเขาเรียกว่าอะไรคะ ฟองน้ำไว้ใช้ล้างแก้วนั่นเองค่ะเด็กๆแล้วก็ยังมีสิ่งนี้ค่ะ วันนี้ครูอ้อใช้สิ่งนี้นะคะล้างแก้วนะคะเป็นน้ำยาล้างจานซึ่งเราสามารถใช้ล้างแก้วได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกะละมังเล็กๆสำหรับ ที่เราจะกดซันไลต์ลงไปล้างในนี้นะคะและสิ่งที่เราจะล้างในวันนี้ก็คือ ไหนเอ่ยกล้องอยู่ไหนเอ่ย กล้องอยู่นี่ก็คือแก้วนั่นเองนะคะซึ่งแก้วที่โรงเรียนของเด็กๆก็จะมีแก้วประจำตัวของตัวเองด้วยนะมีแก้วของตัวเองแล้วคุณครูแอนคุณครูพลอยก็ติดสัญลักษณ์เด็กๆไว้ด้วยใครเป็นสัญลักษณ์ใบไม้แล้วก็มีชื่อของตัวเองใครเป็นสัญลักษณ์บ้านก็จะมีชื่อของตัวเองติดไว้อยู่เด็กๆจะไม่ใช้แก้วร่วมกันนะคะอันนี้คุณครูอ้อมีแก้วแบบนี้ที่บ้านครูอ้อซื้อมา แล้วทีนี้เวลาล้าง เราก็จะต้องมี น้ำสำหรับล้างอีกด้วยนะคะนี่เป็นน้ำที่ ไม่มีน้ำยาล้างจานนะคะล้างจนกว่าจะสะอาดเลยแล้วเวลาที่เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็จะมี อยู่ที่โรงเรียนก็จะมีก๊อกน้ำที่เปิดให้เด็กๆล้างแล้วก็มีกระมังแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ครูอ้อเตรียมไว้ ข้างๆก่อนนะมาดูวิธีล้างกันก่อน ถ้าใครจะล้าง ไปพร้อมครูอ้อก็ได้นะทำตามขั้นตอนนะห้ามทำก่อนนะ ทำตามขั้นตอนเรานะเอ๊ะเราต้องบีบทำลายใส่ที่ไหนลูก ใครบอกได้นะ เปิดกล้องบอกหน่อยเร็วเปิดไมค์บอกหน่อยเร็ว เอาซันไลต์ใส่ที่ไหนเอ่ย
ใส่ที่ฟองน้ำค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ ตอนนี้ครูอ้อบีบซันไลต์ไปที่ฟองน้ำเรียบร้อยแล้วนะ บีบให้มีฟองนิดนึง แล้วก็เอาแก้วมาเลยค่ะ มืออ้อบัง เอาแก้วมา แล้วก็ล้างถูด้านในก่อนนะเอามือล้วงเข้าไปข้างในเลยแบบนี้ นะคะก็หามุมกล้องก่อนเอามือล้วงเข้าไปข้างในแล้วก็ ฟองน้ำเข้าไปข้างในแล้วก็ถูถูถูเอามือเราจับ ฟองน้ำถูให้ทั่วเลยแล้วตรงนี้นะคะเด็กๆนี่ที่เราใช้ปากเราเวลาเราดื่มน้ำนะคะมันจะโดนปากเราตรงนี้เราต้องล้างให้สะอาดเลยนี่ถูตรงนี้ให้สะอาดเลยค่ะจะได้ไม่ เลอะนะจะได้สะอาดเวลาที่เรารับประทานนะคะ แล้วก็รอบด้านนอกด้วยค่ะ รอบด้านนอกแบบนี้นะคะถูให้ทั่วเลย ตรงมือจับแก้วเด็กๆก็จะมีที่จับแบบนี้นะคะตรงมือให้เด็กๆจับถูให้ทั่วเลยใช้เวลานานนิดนึงนะคะเพราะน้ำยาล้างจานจะช่วยฆ่าเชื้อโรคในแก้วเราที่เวลาเราล้างนานๆนะคะถ้าล้างแป๊บเดียวน้ำยาล้างจานยังฆ่าเชื้อโรคไม่หมดเลยแล้วก็ถูด้านในอีกรอบนึง ถูเอามือล้วงเข้าไป ด้านในอีกรอบนึงค่ะ ถูตรงปากแก้วอีกรอบนึงพับลงมาถูถูแบบนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ เราล้าง ด้วยน้ำยาล้างจานเสร็จไปแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อไปดื่มน้ำเลยได้ไหม ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ
ใช่ต้องทำอะไรก่อนครับ
ต้องทำยังไงก่อนลูก
ต้องล้างอะไรล้างน้ำอะไร
ล้าง น้ำที่สกปรกเป็น น้ำอันนี้
ต้องล้างน้ำสะอาดใช่ไหม
ล้างน้ำ
ล้างน้ำสะอาดใช่แล้วใครที่ล้างจริงๆเดี๋ยวรอก่อนก็ได้นะเดี๋ยวครูอ้อปักหมุดไปดูให้อย่าเพิ่งล้างเสร็จนะ
อืม
เดี๋ยวครูอ้อปักหมุดไว้ให้โอ้โหฟองเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ล้างไป กะละมังที่หนึ่งน้ำแรกฟองเต็มเลยถูให้ทั่วเลยนะคะ ถูให้ทั่วเลยมือครูอ้อบัง ถูให้ทั่วเลย ถูตรงปากแก้วเอามือล้วงเข้าไปด้านในแบบนี้ด้วยนะคะ น้ำที่หนึ่งยังมีฟองอยู่เลยยังไม่สะอาดนะคะครูอ้อขอเอาน้ำที่สองมา เอาอันนี้เอาก่อนนะ มาที่น้ำที่สองค่ะเด็กๆล้างให้สะอาดเอามือถูถูถูใช้สองมือถูถูเลย ถูถูให้ทั่วแก้วของเรานะคะแล้วตรงที่โดนปากเราก็เอามือถูถูถูให้ดี นี่เลย ยังไม่สะอาดนะคะเด็กๆครูอ้อว่าเอาอีกหนึ่งน้ำดีกว่านะ ครูอ้อมีอีก หนึ่งกะละมังค่ะ เด็กๆก็เอาจุ่มลงไป ก็ถูถูถูให้สะอาดเลย แล้วเวลาล้างนะคะครูอ้อยังเห็นที่อนุบาล ที่ขึ้นชั้นไปเป็นอนุบาล2นะเขาดมด้วยนะคะเด็กๆ เขาดมแบบนี้ว่ามีกลิ่นน้ำยาล้างจานหรือเปล่าไม่มีกลิ่นแล้วแสดงว่าสะอาดเดี๋ยวเด็กๆเวลาเด็กๆล้างเด็กๆก็ดมด้วยนะถ้ายังมีกลิ่นอยู่ก็ล้างเพิ่มได้หลายๆครั้งเลยนะคะเด็กๆตอนนี้แก้วเราเสร็จแล้วถ้าอยู่ที่ห้องนะคะเขาก็จะมีที่ให้เด็กแขวนแก้วน้ำของเด็กๆตามสัญลักษณ์ของเด็กๆนะคะ ตอนนี้ครูอ้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะครูพลอยค่ะเราไปดูเด็กๆกันดีกว่า ครูพลอยช่วยครูอ้อดูหน่อยสิว่ามีเด็กคนไหนที่ ล้างแก้วเสร็จแล้วหรือว่ากำลังล้างแก้ว
หมูตองค่ะครูอ้อ
มูตองค่ะ
โอเคเดี๋ยวครูอ้อมาปักหมุดมูตองนะ
ดูอยู่ลูก
หมูตองค่ะฮัลโหล
มูตองทำอะไรครับ
ล้างจานอยู่ครับ
แล้วมูตองล้างถึงขั้นไหนแล้วครับล้างน้ำสะอาดใช่ไหม
โอ้
เอาฟอง
โอ้เอามือล้วงเข้าไปเยี่ยมเลยค่ะ
ดูดิ
เยี่ยมเลยอ่ะถูด้วยถูถู
ถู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 เออถูถู
ถูข้างใน เก่งมากครับ เยี่ยมเลยโอ้โห แล้วอย่าลืมล้างตรงขอบแก้มที่โดนปากเราด้วยนะ
อ่า ล้างขอบแก้วด้วยลูกล้างขอบแก้ว
เยี่ยมเลย แล้วล้างให้หมดฟองหลายๆรอบเลยนะ
ล้างให้หมดฟองลูก
เดี๋ยวครูอ้อกลับมาดูใหม่เก่งมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเก่งมากเลย น้องยานินน้องยานินไหนดูซิ ทำอะไรอยู่ น้องยานิน เปิดไมค์เลยค่ะ
ไม่ใส่นี้
ค่ะนั่นเนี่ย อ่ะ
ยานินกำลัง ล้างแก้วไหนขั้นตอนไหนอยู่ลูกสะอาดหรือยัง ดมดูหรือยังสะอาดหรือยัง
ดมสิ คุณครูให้ดม ดมเลย
สะอาดหรือยังคะมีกลิ่นน้ำยาล้างจานไหม สะอาดแล้วใช่ไหมเยี่ยมเลยค่ะเก่งมากค่ะ ใครเอ่ย น้องเอลิน น้องเอลินไหนดูซิ โอ้โห ถูถูเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะล้างปากแก้วด้วยเก่งมากๆเลย
ล้างน้ำที่หนึ่งก่อน
ถูเสร็จแล้วล้างเยี่ยมเลยค่ะถูให้ทั่วนะเอามือล้วงเข้าไปข้างใน เยี่ยมเลยค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปน้ำที่สอง
เก่งมากเลยค่ะเสร็จแล้วอย่าลืมดมด้วยนะลองมีกลิ่นน้ำยาล้างจานไหม
ดมด้วย มีกลิ่นน้ำยาล้างจานหรือเปล่าดมในแก้ว
มีกลิ่นไหมคะ
มีกลิ่นไหมคะ
เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณค่ะน้องเอลี
เปิดไมค์ให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาน้องเป่าตัง เป่าตังไหนทำอะไรอยู่
ยัง
ไหนดูสิคะ โอ้โหไหนไหนดูใกล้ๆหน่อยถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ไหน ท่านล้างน้ำเปล่า
ถึงขั้นตอนไหนแล้วเอ่ย
น้ำสะอาด
ไหนดูสิ
มองไม่เห็นเลย
เห็นแต่เป่าตังไม่เห็นแก้วอ่ะขอดูแก้วหน่อยค่ะ
จะยกเข้าแก้เดียว
ไหนแก้วล้างสะอาดหรือยัง ไหนถูยังไงถูให้ดูหน่อยเร็ว โอเคค่ะเยี่ยมเลยดมหรือยัง ดมหรือยังคะว่ามีกลิ่นน้ำยาล้างจานไหม
ดูนี้นะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะเป่าตัง มาที่น้องเขื่อนก็กำลังล้างเลย น้องเขื่อนโอเคไหนดมดูสิ มีกลิ่นน้ำยาล้างจานไหม
นี่
ล้างอีกใบเลยโอเค ไหนดูซิเอามือถูยังไงลูกเอามือถูยังไงให้หมดฟอง
ไหนถูยังไงครับเธอถูให้ครูดูหน่อย
เยี่ยมเลย โอ้โห ทีนี้คุณแม่สบายแล้วทีเนี้ยล้างแก้วเองเลย โอ้โหเสร็จแล้วอย่าลืม ดมกลิ่นด้วยมีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหม
เสร็จหรือยัง ดมดิหอมไหม
หอม
หอมคว่ำตรงไหน คว่ำตรงไหน คว่ำข้างบนตรงไหน
เก่งมากครับเยี่ยมเลยล้างมือปิดน้ำหันหน้ามา
ล้างมือด้วยใช่
เอามือละ
ล้างมือให้สะอาด ล้างเสร็จแล้วล้างมือปิดน้ำ
หันหน้ามาสวัสดีครับเก่งมากเลยเยี่ยมเลยครับ
ปิดน้ำครับ ขอบคุณครับครูก่อน
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับเก่งมากเลยสบายแล้วทีนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะมีเด็กช่วยล้างแก้วแล้วแล้วเวลาเด็กๆไปโรงเรียนเด็กๆก็จะได้ล้างเองได้นะคะเวลาพี่ดาล้างให้เสร็จแล้วเราก็ล้าง
ับ
ฝึกล้างเองอีกรอบหนึ่งนะคะ ไหนมีใครอยากโชว์ มีใครอยากโชว์
น้องแทนคุณค่ะครูอ้อ
น้องแทนคุณ
โชว์คุณครูหน่อยครับ
นี่ครับ
โอเค ดีมากส่งเสียงมา
นี่ หยิบ เอา โฟมมาด้วย
โอ้โหกำลังเอามือล้วงล้างใหญ่เลยเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะเก่งมาก ถูถูถู แล้วก็ล้างตรงปากปากแก้วด้วยนะที่จะโดนปากเรานะ ถูให้รอบๆล้างตรงมือจับด้วยนะ
ใช่ครับข้างนอกด้วย
น่ารักมากเลย เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยทีนี้คุณปู่สบายแล้วมีเด็กล้างแก้วให้แล้วค่ะ
น้ำมนต์ค่ะ
คุณคะแทนครูเดี๋ยวเสร็จแล้วไปเปิดตรงก๊อกล้างที่อ่างล้างจานก็ได้นะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ น้องน้ำมนต์ น้ำมนต์ค่ะ ถึงขั้นตอนไหนแล้วถึงขั้นตอนไหนไหนล้างโชว์หน่อย
อ่า
โอเค
อ่า
ถูแก้วหรือยังถูแก้ว
ล้างแก้ว
โอเค ล้วงด้านใน โอเค เยี่ยมเลยค่ะล้างตรงขอบแก้วด้วยถูตรงขอบแก้วด้วยค่ะ เยี่ยมเลยตรงมือจับด้วยนะ ตรงที่มือเราจับด้วยค่ะเก่งมาก เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าเวลาล้างจริงล้างให้สะอาดแล้วก็ดมด้วยนะว่ามีกลิ่นน้ำยาล้างจานเหลือไหมนะคะน้องน้ำมนต์
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะน้ำมนต์ ขอบคุณค่ะเก่งมากเลยโอเคค่ะ
ค่ะ
มีใครอยากล้างให้ดูไหมเอ่ย น้องเกื้อค่ะน้องเกื้อ ไหนลองล้างสิ เอามือลงข้างในเก่งมากค่ะ ถูถูถูเลย ถูถูถู เยี่ยมเลยค่ะ แล้วตรงข้างนอกด้วยเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะเก่งมากเก่งเลย ถ้าเวลาล้างจริงอย่าลืมดมด้วยนะว่ายังมีกลิ่นเหลือไหมนะคะน้องเกื้อเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะน้องเกื้อ ขอบคุณค่ะ โอ้โหเด็กๆล้างแก้วกันเก่งๆทุกคนเลยน้องอะตอมหญิง อะตอมหญิงค่ะกล้องมาค่ะ โอ้โหมาล้างจริงที่กล้องเลยเยี่ยมเลยค่ะ ถูไปเลย อย่าลืมล้างตรงหูแก้วแล้วก็ปากแก้วด้วยนะ
หูด้วยค่ะ หูแก้วตรงนี้ ล้างหูแก้วตรงนี้
โอ้โหมือเล็กๆเก่งจังเลยเด็กๆเนี่ยฮะ ล้างแก้วกันได้แล้ว เยี่ยมเลยค่ะน้องอะตอมเสร็จแล้วเวลาล้างเสร็จแล้วอย่าลืมดมกลิ่นด้วยนะน้องอะตอมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ ล้างต่อได้เลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ล้างต่อได้เลยนะ เหลือใครเอ่ย
พี่พีทน้องโพ
โอเคค่ะน้องพี่น้องภูไหนล้างแก้วหน่อยเร็ว
ล้างเนี่ยล้างน้องโพล้างล้างด้วยกันอ่ะ
ล้างเลย
เอาแก้วลงไปล้างแต่เอาแก้วลงไปล้าง
เอาแก้วลงไปล้างในกระมัง ค่อยๆถู
ถูให้ทั่วเลยนะ
ถูในนี้ถูในที่ถู
ถูให้ทั่วนะ
ข้างนอกข้างใน
เยี่ยมเลยค่ะถูให้ทั่วตรงหูแก้วด้วยนะตรงที่จับนะคะ
ค่อยๆน้องโป
ค่อยๆแล้วล้างน้ำเปล่าพี่พีทล้างน้ำเปล่า
ล้างน้ำเปล่าแล้ว
พี่ล้างน้ำเปล่าแล้วพอเลย
ดมด้วยนะว่ากลิ่นหมดหรือยัง
ดมที่กินหมดยังดม
พี่น้องภู
หอมไหมดม
ดมดูสิ
กินดิ
ได้หอมไหม
หมดกินยัง
กลิ่นหมดหรือยังลูก
หมดยังคะ บอก
เอาตอบคุณครูก่อนหมดหรือยัง
คุณครูที่กินหมดหรือยัง
ไม่ต้องเอาน้ำออกมา
แล้ว
ไม่ต้องเอาน้ำออกมา
เอา ให้ตอบครูว่ากินหมดหรือยัง
อยู่แล้ว
หมดแล้วค่ะ ค่ะไม่ให้เล่นน้ำแล้ว
เก่งมากค่ะ
พอแล้วพี่พี
พอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ ทีนี้ล้างแก้วเองได้แล้วนะเก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
น้องมัสยา มัสยาล้างเสร็จหรือยัง
ล้างแล้วค่ะ
เอา
ดมกลิ่นหรือยังว่ากลิ่นหมดหรือยังคะ
เอามาล้าง
โอเค ล้างโชว์หน่อยโอ้เยี่ยมเลยเอามือล้วงเข้าไปข้างในเยี่ยมเลยค่ะ
เห็นไหม
อย่าลืมล้าง
ถูปากถูถูถู
ที่จับด้วยนะ โอเคค่ะ ล้างตรงที่โดนปากเราด้วยนะ เสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดแล้วก็ดมกลิ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากล้างกับเขา
น้องปุญญา น้องปุญญาครูอ้อมาลูก ปุญญาถูเลยถูเลยค่ะถูแก้วเลย ถูถูหมุนหมุนหมุน ถูข้างนอกเก่งมาก เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยแล้วอย่าลืมดมกลิ่นด้วยนะเวลาล้างจริงๆนะ ขอบคุณค่ะปุญญา เมื่อกี้น้องมิ้มยกมือใช่ไหม น้องมิ้มมาแล้วลูก น้องมิ้ม น้องมิ้มเห็นครูอ้อไหม โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวให้เด็กๆล้างแก้วกันต่อเลยนะล้างให้หมดเลยของคุณแม่ที่วางอยู่ล้างให้หมดเลยนะคะ คุณแม่จะได้หายเหนื่อยเลยสบายเลยที่เด็กๆล้างแก้วให้ โอเคค่ะเยี่ยมเลย วันนี้คุณครูอ้อคุณครูแอนคุณครูพลอยต้องลาไปก่อนแล้วนะ แล้วเด็กๆทำงานบ้านกันต่อเลยล้างแก้วให้สะอาดเดี๋ยวเปิดเทอมเด็กก็จะได้มีแก้วสะอาดสะอาดที่ตัวเองล้างเองนะคะ วันนี้บ๊ายบาย วันนี้หมดเวลาบ๊ายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมือ อำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบ วันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้ะโบกมือ บ๊ายบาย เก่งมากเลยค่ะเลยทำเยี่ยมเลยเด็กๆวันนี้ เยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูอ้อ สวัสดีคุณครูแอร์สวัสดีคุณครูอ้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่
สวัสดี
ตั้งใจ